เจียวอีแม่เอามา
นี่ก็ลงมา นั่งหลาเลยเด้อลงมาอีกแล้วพี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาพันมาสู่นางหลากินเดี๋ยวเพิ่นก็เอาหมักหมี่มาให้แม่กินนี่เด้อ หมักหมี่สุกหวานหวานหมักหมี่น้ำผึ้ง หวานหวาน บรรยากาศก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันก็มวนลงมานี่นะ อืม
เงียบดีเนาะ
อืม
นี่ก็โอเค
พุ่นละสิขึ้นไปกินอยู่เทิงพุ่นละ เที่ยงหน้าน้อยนี่แหละ กินพันข้าวปุ้น
เลาะเบิ่งได้อลาเด้อ
เออเลาะเลยเลาะเลย
เออเลาะชมธรรมชาติเพื่อนเจ้าก่อน
ดิกดุกดิกอะดุกดิก
เอายังอีก
ดุกดิกอะดุกดิกดุกดิก เล่นหับเราได้ขันมาแล้วก็เล่นหับเราได้อืมโทนนั่งน้ำหวาน
ครับเนาะ
กิโลปลาซิว <laughs> ซื้อมาเพิ่น ทางนี้ก็กาเกียมสิกินแล้วเด้อพี่น้อง
จ้าคุณแม่ได้เตรียมหัน
อืม
คุณแม่เป็นคนเห็ดโอ๊ย
เห็ดแจวแจวแซ่บแซ่บแจวนะ
แซ่บแห้งแม่นบ่
แซ่บแห้งขนาดเลยขอยเห็ดแจวมักถั่วดินใส่หลายๆเลย
ลงไปลูกลูก ถ่ายตะลู
ขอยางเด้อเด้อนางละ
ถ่ายตะล่างคุณไว้ ลงไปลงไป
แป้นมันติง น้ำจิ้มแซ่บคือหยังเนี่ย นี่เด้มันเพิ่นก็ได้เพิ่นกลนออกมานี่
นี่ก็ได้นะอันนี้แหละมันโลกผักแท้
ได้คนเมื่อคืนเนี่ยผัว
เนี่ย
เนาะโอ๊ยมันโลกผักแท้
เออ
กลนใส่กลนเมื่อคืน เออนี่บ่กลนคืนนี่บ่หมดแล้วกลนหมดแล้ว
ยัง
ยังอยู่
อืม
อืม
ฮักกะก้นออกมาก็ได้สองศอกครึ่ง
กลนออกมาแล้วก็
โลอันนี้หันโลเท่าใดนี่ล่ะ
พานนั่นนี่เลย สี่พันสาม
โลชี ชีพันสาม
เม็ดว่าป้ายเขาเขียนนะเดี๋ยวบนลานมันนะ
เออในร้านเลยเนาะ
เออเอาไปขายนะหันเลย
ขายอยู่นี่เลยมันบอก
อืมตากมันแห้งแล้วก็เอาไปขายมันแห้งเขาซื้อโลสี่พันสาม
อ๋ออะไร มันบอกหึ่มลง
สองสาม เอาลันมัน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินพันข้าวปุ้นน้ำกันเด้
สบายดีพี่
อ
สบายดีพี่น้อง
น้อง
อาแซ่บๆ
มาร่วมวงเด้อเมื่อนี้
วันนี้กะ คุณแม่
มาน้อยแฟมิลี่กะ
กินอยู่เทียงนาน้อยขึ้นมากินอยู่เทิง
บวงเลยเด้อ อืม
เทียงนาน้อยมาเด้อมาเด้อ
เลี้ยงนาคักขัก
สบายดีอีกรอบหนึ่ง
เป็นยังกระแทกมันอยู่เชียงไห่เชียงนาเนี่ยเนาะ
ไปจอดรถไว้หันนะพวกเขามาพี่อีกแล้วบัดนี้
เอาแน่มาคนคือหลายแท้พุ่น เอาผลน้ำมันผลน้ำมันผลเอามันพันงาม
ลอง
เออสิแกมันมาเลยบ่
ได้หลายเติบเลยเนาะ
ยัง
มัน
ยัง อันนี้แหละที่เราบริกลัวนะ เอาออกมา
ขนาดบริครัวเนาะอย่างไรเนาะ
อืม
ยังเกิด
ได้แค่ช่องสอบเครื่องเอาคนออกมานี่ค่ะ
ขอจะกินตัวนี้ก่อนนะ
อืม
คนออกมาก่อนนะเครื่องสอบ
อืม
แต่ช่องสอบเครื่อง มันยังคนออกมาเบิด
มาเด้อมาเด้อกินกันเด้อเอฟ
มันหัวหน่อยหลายกว่าหัวใหญ่เฮาบริกลัว
ซี หมดทุกคนเด้ อมาแซ่บๆ
ครัวพอดีอยู่น่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ปุ๋ยหยังเลยดินธรรมชาติ
กินพันปลาหมดนี่
ธรรมชาติเลยมันบอก
อืม
ไปโจกกินตับมันก่อน
อืมเอารถ ไปกิน ตับกินไตเอารถ แซ่บมองอะไรอะไร
มี เอฟ ซี อยู่ทางกรุงเทพฝากเงินให้แม่หมอนพันหนึ่งมื้อนี้
โถ
อืม
จำพอ
ก็ได้เลี้ยง
เนาะ
เราได้หวานปากเนาะครับ
ก็ได้เลี้ยงปลาเผาลูกพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้เนาะแต่ฉันแม่
อืม
แต่พ่อเพิ่นจึงว่าแม่ชี ชื่อปลามานั่นก่อนเพิ่นว่าชูทำดากินก่อน
แม่หอมป้อมมาถึง
บ่ได้เมื่อวานนี่หันบ่ได้มีรายการยังนะ
อืม น่ะจะได้ฉะคือมีอะไรกะ
หอมป้อมกระทันหันมา
กะทันนั้นเลย
จะหันหัน
<laughs> เป็นเอองงอยู่เออ
เขามาเมื่อคืนนี้
บอกโอ้โห
อืม
มื้อเช้าก็โอนให้
นี่นี่แหละ
ไปเอาเมื่อเช้านี่
อืม อืม
ปูปรับ
บุญคำบุญชูจะได้ผลนะได้
อืม
อืม
อืมคงบ่พอตายได้เพราะว่าสิเบิ้ลละบัดน้ำลายปอดเอามาให้แล้ว
อืม
มันมีแต่ทางรั่วออกกันยัง บ่เบิดจะเทื่ออันเงินนี่เนาะเออยังบ่ได้เลี้ยงลูกอิ่มเฉย
อืม
คนที่ตายน้ำลายปอดออกบ่
เออ ไอ้ลูกยังกินอิ่มอยู่ดี
คนเฮามันก็มีผู้หักผู้สร้างเนาะพี่น้องผู้หักตัวเป็นนางผู้สร้างตัวเป็นศาสตร์
เออ ยังมี
เว้า มันทางม
รอเลี้ยงให้ลูกอิ่มอยู่ตลอด
ี ผู้หักแม่มอนก็มี
อืม
อืม
เอ้ยมันก็มีผู้ช่างผู้นั่นแหละเนาะ
อย่ามันแหละผู้ชม
เราเบิ่งคลิปอยู่แล้วก็สิเห็นเออสืบปลา
ไปสู่ลูกเต้ากินเนาะ
กิน อืม เราก็สิเบิ่งคลิปอยู่แหละ
ถ้าบ่มาบ่
เออเพิ่นสิคนลำมัน เพิ่นสิคนลำมันไปใช้
แซ่บแซ่บแจวก็ได้
ไม่ว่าเพิ่นสิคนลำมันลงมาพี่
บ่เผ็ดพอดีเนาะ
อืมพอดีแซ่บแซ่บ
สุดยอด อืม แซ่บ อืม มือคุณแม่เถอะ น้ำเปียกน้ำเพื่อแซ่บ
อ๋อเห็ดบ่ได้ประหยัด
เผ็ดน้ำจะแซ่บนายเลยค่ะ
มักนาว มักนาวเนี่ยบ่อยากมีน้ำปานใดใส่มักนาวสี่ปาก
อืมเปิดร้านขายเครื่องค่ะ น่ะ
เปิดบ่ได้เปิดแล้วมีแต่คนอยากเป็น
อืม
เปิดแล้วคันมีเงินเนาะ
อืม
คันมีเงินเปิดก็จะเปิดแล้วขออย่างให้อยาก
มีตุ้นให้เปิ้นน่ะ
อยากนั่งนั่งอิงอีล้างอิงล้านไปแล้ว
อืม
คันมีเงินน่ะ
มีพอแต่ เฮ็ดของเงินน้อยฮะเศร้า
อืม
เนอะอันนี้แหละ
คือข่อยเนาะ
มันต้องมีเงินหมุน
มันต้องมีเงินหัวแชนนะนะ
อีหลีแม่นแล้ว
อืม หัวแชนแหละแม่นว่าเฮาหมุนได้แหละไป
อืม
ขายหันขายหนีไปหมูติดหนีแน่พัด
อืม เพื่อเพื่อเขาติดนะนะ อืมเพื่อเขาซื้อเครื่องของลงทุนใหม่ถูกโต
เอาเงินใช้สื่อเขา เขาห่านแบบนี้
แนวมันแหละ
เขาติด เรื่องเขาเรื่องนั้นหัวแชนแหละเออพอหมุนได้
มันบ่มีเงินเออ
มันมีคนติดแล้วก็แล้วเลย
โอ้สองแสนบาทพุ่นแล้วมันจังสิ
อืม อืม
ห่านอีเข็มเนี่ยเห็นบ่แม่มีทุกอย่างมันเฮ็ด
พอ
อืมมีทุกอย่างห่านมันห่านน้อยอยู่แต่มันมีทุกอย่าง
อืม
หากเจ้าอันนั้นอยู่บ่เส้นมันอยู่บ่
ก็มีคนชิน
จะมีกันแล้ว
อืมเขาก็ให้เซ็น
อืมคันเครดิตดีก็ได้เนาะ
อืม
ก็เบิ่งคนเท่าก่อนแล้วเนาะไอ้เข็ม
อืม ง่ายเนาะ
มันก็ขายอยู่ ก็บริแพงสำหรับราคาตลาดมันขายก็ได้
เออราคาอันนั้นส่งเลยเนาะราคา
อืม อืม ขายราคาตลาดมันขายหมด
มันไปหักมันเลยใช่เนาะแต่เรื่องมันหักมาถือ
ไม่ได้ขายกินอะไรมากมายเลย
มันชื่อหลาย
มันถือได้หานมันนะ
มันชื่อหลายราคาส่งเนาะ มาขายต่อ
ทำไปจัง หาเงินหาคำเป็นเลย
ผู้หญิงกับผู้หญิงเอากัน
อืม ไหนจบแต่ไหน
พากันค้าขาย
ทอมบ่ เนอะ
อืม
บ่ได้เอาผัวเลย
อืมไม่ได้ผัวอะไร
เห็นเหาะเห็นห่านอันตีแอ
อืม
เอามายิง
นแล้วก็
อืมอืมอืมค่ะ
มันเป็นผู้ตอกบักท่อมมันอะไรตอกนะ
อืม อืม
ตอกมุงเบิด
มันยังเห็ดได้เนาะ
อืมอันอันเห็ดอันห่านอันตัดผมให้
เออชมมันจากเป็นผู้ชายอยู่
ให้
เอา
สั
ผู้อันทั้งเมีย
เหตุงานผู้ชายได้ได้ผู้เป็นเมียผู้เป็นผัวก็ได้
อืม เป็นเบิด
เออ แม่มันก็
อืมงานกระสกกระสากนะ
เหตุงานนิคอน
พี่ดอกพี่เจอมันเป็นเบิด
อืม เออ
อืม
มันเป็นยาแล้วบ่นิคอนนี่เรื่องใดแล้ว เอามาค้าขายกับกับเมียเหรอ
ข้ามคูณซะเนาะ
คือเห็นไปคือเก่าอยู่นะคือเห็นใจสุดอยู่เอาอะ
เคยเห็นจะมีแต่ ไปตลาดซื้อของมา
อืม ก็พอเอาได้
ของน้าก็หั่นเสา
มันเลี้ยงกุ้ม
เออแนวมาแล้วพอเอานะ
เตียงอีกนะ
อืม
คันเลี้ยงเขาปลูก
มันบ่ได้เสียหายหยัง
เครื่องน้าก็หั่นเสาเตียงอีก
อืม
อืม
อืมนั่นค่ะ
งานเที่ยงมันมีหลายสำของเราเด้อ
เขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ
อืม
ทุนหลายละเฮ็ดได้อยู่
อืม
ขายแล้วให้คนเซ็นนำ
แต่เก่าก็หั่นกันน้อยๆตะกี้
อืมบัดนี้มันขยายออกขยายเขาเผาเรียโลเนาะเขาบ่ได้ไปทางใดเลย
นอนเผาเลยเห็นบ่
นอนเผานั่นแหละ
อืม
ไปนอนกับมันอาหารอาหารนั่นแหละ
อืม
ว่านอนซะบ่นอนอาหารนะบ่คุณนอนเทิงเฮือน ขามาเขาก็อัดหาร หาเงินเก่ง
ทอมอยากได้อยากดี
อยู่ร่วมกันได้เนี่ยแต่อย่างดี
อืมทอมหาเงินเก่งอืม
ได้ดีแล้วจ้ะ
เอาลูกทอมแบบนั้น ทอมพาหา
แมน อืมพาเฮ็ดพาหา
อืมค้าขาค้าขาย
พอเอาได้เนาะในนั้นเนาะเลี้ยงชีพได้
อืม อืม เอามาไปยังผู้ชาย
อืม
จะมียิงมีความสามารถเลยเคียงคู่กันไปแล้วก็โอ้
โอเค
สบายแล้ว
แม่นล่ะ เฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดทุกอย่าง
เคยหมักมันเอ้ยชายกับชายเอากันกับมียังยังเอากันกับมี
อ่ะผู้ชายกับผู้ชายเอากันเขาก็
อืม
เลี้ยงกันกุ้ม
อืม
เขาพากันหาเงิน
เพราะแล้วเขาแห้งหลายอยู่สนใจตกใจเอากันเนาะ
อืม พอพร้อมเพรียงกัน
คอยไปบ่มักนะคอย
อืม
เอาผู้ชายเป็นตัว บ่เอาแล้วเป็นยังก่อน
เออ
ค่อยก็บ่เอาเลยมันมี
อืมบ่เอาแล้วผู้หญิง
อืมแล้วเขาก็ยังบอกอ้ำ ไปบุกกัน
ผู้หญิงคือกันดมกันบ่คักนะ
เนาะ
เออนี่แม่เออ
มันก็ยังกินเนาะ
อืมยังคิงแม่นยังเนาะ ดมผู้ชายใช่เด้ ดมผู้หญิงคือกันบ่
เออ มัน มันคนละกินกันเนาะ
อืมคนละกินกัน
อีหลีอะไรมันเนาะ
มันยิงมันก็กินคือกันนะ
เสริมสวยคือกันเนาะมันอยากเฮ็ด ทาลิปทาเล็บกันเนาะ
อืม
นมก็มี
เขาประเทศคือผู้ชายได้คนนี้เขาเฮ็ด
ยัง
มันหึง
คือผู้ชาย
คือคือข่อย
จะได้หึงกว่าผู้ชายได้
อืม
นมก็มีคือกัน
อืม
นมมันมีคือกัน
อืม
กิมก็มีคือกัน
อืม
งมไปงมมาส่วนเดียว
อืม
นั่นนั่นแหละ อ้าวบางคนกับ ไปเฮ็ด
ข่อยไปบ้านสองคนข่อยก็ถือท่อมหมักข่อยนะโอ้ย
ผู้ชายมันได้สั่น
อืม
ข่อยละมุดมัดเราคือยังนำมาดมมาหอมข่อยสูบยาอีกบาทนี่
ทอมบ่
เออท่อมน้ำหมักข่อยข่อยไปบ้านสองคนสองคนอยู่ฝั่งไทยเห็นได้
นี่แหละเขาหมักเฮาหากอะไรเฮาบริเฮาเอาเหยื่อง
อืม
ผัวก็มี
อืม
อืม
ผัวแล้วก็มี
อืม
แล้วบนอนผัวแล้วมานอนข่อยมาดมมาหอมข่อย
อันยังกิ้งเนี่ยมันยิงกับมันยิง
เออ
เฮ้ยได้ใช่
กอดกันเฮาเหยื่องเลย
เอ้ยข่อยละอันยัง
งามเทเดงามเทเดเนาะจะหอมเนาะเออ
มาลูกมาคำเห็นไหมคะ เจ้าคือบ่นอนผัวจะบอก บ่กูสินอนกูจะนอนนะมึง
อืม
เนาะ เราเฒ่าเลยได้แล้วมัน
อืม
แล้วก็มองสี่สิบปลายปีข่อยผัด
ทอมพุ่น
มองเศร้าแปดปี
ข้าวนั่นเนาะ
ข้าวนั่น
อิ่มแล้วบ่เนี่ย ทำไมอิ่มไว้
อืม
แซ่บเนาะหลานเนาะ
กินนะ
อืม
เพิ่งนึ่งอยู่แล้วคอยนะ
อืม
อิ่มพอจะกินแต่ขี้มันนะมันขี้
เอาความปลอดเหนือคือคือ
เออ
แบบความปลอดในคือ
เนี่ยความปลอดไง
หอมป้อมมันมาจากหอมหอมป้อมไง
อืม
แล้วน้อยคือของอันนั้นของบ้านเฮา
เธอน่ะกินขี่บะอือหือเบิ่งกันก็กินแล้วมันแจกมึง
มันมันหมด
คอยกินบดพอแห้ง
นี่นะหมักอันนี้ฮะ
หมกอะไรมันเนาะ
นี่
คอยจกเอาหมดเลย บ่ทันคอยดอก
เราจะบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว เออแถวนั่นแหละมันแสบนะ
เป็นคนมันมาพี่ละเอามาแช่น้ำ
แล้วคนยังบ่มา
ยังลายเติบประตูคนกลนะ
ยังครึ่งนึง
อืมได้หลายป่ะ
ครึ่งครึ่งหัน
ฮอดล้านบ่
ต้องเก่งกับชิก้นออกมากับบุเกินช่องสอบดอก
พันซอยเพิ่นเมื่อวาน
เพราะว่ามันบริคั่วเด้บริบริเร่งคุยคือเขาเด้เร่งอันคุยอัน เร่งหากเร่งต้นเร่งหมากนั่น
อืม
โอ้สูงกว่าตัวหมดเที่ยงผู้
อืม
แถวนาจรีดนะมีต้นงามๆเขียวทุ่มลำจับแขนจับแขน
หัวนี่กินแล้วนะอืม
อืม ขายทั้งลำนะก็มัดหนึ่งสามแสน
อืม
ถ้าพันใหญ่นะห้าแสนมัดโคนใหญ่ค่ะ
ได้ดีเนาะ
นี่ก็มันก็มันตัวนี้หันมันพัน
อันนี้ได้ดินว่างนะคือบ่ปลูกนั่นนี่จ้ะ
พันบ่งามเนี่ย
นี่
เออจะว่าเพิ่นว่าสิ
ไทยเลย
เอามาปลูกที่ลุ่มเพิ่นความคิดของเพิ่นก็ว่าสิเปลี่ยน
อืม ในหมอหมอเฮือนมันลุกง่ายเนาะใกล้ๆเฮือน
อืม ใส่ขี้ดินนะขี้ดินทราย
แม่นล่ะ
อืมดินทรายแล้วมันง่าย
ใส่ขี้ดินทรายเนาะ ยังปนดินเหนียวอยู่
มีดินหลายปานนั้น เฮ็ด
เจ้าก็บอกไปปลูกสนามดินบักเมกนะ
หึ
ใช่ไหม
จะไปปลูกคุณบ่
อืมแล้วไปปลูกทำไมจ๊ะ
ไปปลูกกระปุก
คอยปลูกนะคอยไปหมักจะปลูกจะกระปลูกก็ให้จะปลูก
ต้อง อืม
ไถลงแล้วเนาะ
ต้องไถแล้วต้องใส่รถใหญ่แล้วไถ
อืมรถอะไรแล้วรถฟอร์ด
อืมเป็ดยกขึ้นคู
รถฟอร์ดได้ไถกัน
อืม เอาลำไปเสียบอยู่พุ่น อืม
นี่นะ
ของอาน่ะก็เหลือ
ดินชายบ่นี่
มันเหลืออยู่แล้วลำมันน่ะ อืม มันสิบ่มีคนมองอันว่าสิมีแห้งเห็ดหัวบ่เท่านั้นแหละ
อืม
อ้อมนะงัวควายเต็มเบิดแบะเต็มเบิดหมองแหล่งเขาเที่ยวหมองนี่ฮะ
อืม อืม
เออ เขามาโฮมกินอยู่นี่เบิดงัวควายฮะ
เออ
เออ มาแต่ละสุดมาแต่ละสุดเป็นหมู่เป็นพวก เออ จะต้องเห็ดหัวแน่นนาอีหลี
หัวดีก็เลยได้เนาะ
อืม
มันสั้นเลยแม่นนะมดมันบอก
อืม
มันสิได้หลายปานใดบ่ดินบักเมฆ
หืม อะไร
อืมได้หลายเนาะ
ไม่ได้ไรก็ยะ
น้ำหอมนะ
มันอยู่กับเฮาเล่งปุ๋ยผู้
อืม
ยิงหมากเล่งมันหักผู้ ปุ๋ยหมากรกก็เด้
อืม
น้อย
ถ้ามันเป็นหัวใหญ่มันก็เลยได้เลยสั่ง
อืม ต้นหนึ่งนะมันโตลำพันใหญ่ฮะ
เอาเร็ว
มันเท่าไรหัว
นี่มันหัวน้อย
อืมนี่หัวน้อยอะ
เอาไปใส่ปุ๋ย น้อยแล้ว
อืม
บ่ได้คั่วมัน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติได้นี่ฮะ
อืม
ปลูกแล้วก็แล้วเลย
อ่า
ปลูกทิ้งไว้ซื่อๆเนาะ
มันเขาได้ลูกออกมาผีหัวสำแขนค่ะพี่
อืม
ยาวคือ
ทำนี่ทำค่าตุ๋ยเขาก็ยังมี
เขาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
อื
อืม
ม
ทำบ่หมักหุ่งเลยมื้อน่ะหันเที่ยวเพิ่นเอามาให้ฮะเขาว่า
หัวมันน่ะได้
เออมันเหม็นมันผีช่างมันอีหยังจะมาใหญ่สำหัวเขาว่า
อืม
เออเขาเล่นกันก็อืออือ
มันอะไรแล้วเนาะ
สิบสามเลยเด้อคุณแม่
แซ่บแซ่บ แก้วแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แก้วแซ่บเลยแซ่บเลยพันนะ
อืม
อืม
บ่ได้กินน้ำปูน้ำปลาแล้วเนาะ
นะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ มากินธรรมชาติบาย
ลาไปก่อนเด้
บายพี่น้อง
อ
มากินปลาพี่น้องเอ้ยมากินธรรมชาติ
มามากิน
ธรรมชาติดี
มากิน